บรรยากาศลำเจ็ดนางฟ้านะครับนางฟ้าโปรยดอกไม้อวยพรนะครับ นี่ครับบรรดานางฟ้าทั้ง7นะครับก็ จัดเตรียมดอกไม้เพื่อจะโปรยอวยพรให้กับ คณะกรรมการและทุกๆท่านที่มาชมนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีแต่ความเจริญก้าวหน้าร่ำรวยเฮงๆทุกๆคนเลยนะครับ
ไม่ดังเลยมึงดู
ตอนนี้บรรดานางฟ้าก็กำลังโปรยดอกไม้อวยพรนะครับ